ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ในโบราณกาล จีเต๋า ฉี คือสามขอบเขตพลังที่ยากจะเข้าใจในด้านความลึกลับ ขอบเขตหวีเทียบไม่ได้กับขอบเขตเต๋าในด้านความไม่แน่นอน ก็เปรียบไม่ได้กับขอบเขตฉี แต่หากเคยมีเซียนขอบเขตหวียุคโบราณกล่าวไว้ล่ะก็ มันเรียกว่าหายนะ แม้ว่าขอบเขตหวีไม่ได้ลึกลับเท่าขอบเขตเต๋าหรือไม่แน่นอนเท่ากับขอบเขตฉี หากเทียบความน่าสะพรึงกลัวแล้ว ขอบเขตทั้งสองเทียบไม่ได้กับขอบเขตหวี เหล่าเซียนที่มีขอบเขตหวีจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าเซียนที่อยู่ระดับเดียวกันหลายเท่า โดยไร้ข้อกังขา และพลังปราณที่มีรากฐานของขอบเขตหวีโดยสมบูรณ์นั้น ผลที่ตามมาอธิบายได้คำเดียวก็คือ น่ากลัว เหล่าเซียนที่อยู่ระดับเดียวกันนั้น นับได้ว่าเซียนขอบเขตหวีคือผู้ที่แทบจะเป็นอมตะ ทว่าจุดอ่อนของขอบเขตหวีช่างเห็นได้ชัดมากนั่นก็คือเซียนผู้นั้นจะไม่สามารถเข้าถึงขั้นเซียนสร้างวิญญาณได้ และขั้นผลิดอกเป็นขีดจำกัดของขอบเขตนี้ แม้ว่าจะเป็นเซียนขอบเขตหวีขั้นผลิดอกระดับปลายก็ไม่ใช่สิ่งที่เซียนขั้นสูงกว่าอย่างขั้นสร้างวิญญาณอยากจะยุ่งเกี่ยว หากเรื่องทั้งหมดนี้เป็นความจริง เมื่อนั้นขอบเขตหวีก็คงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่แล้วในยุคโบราณได้เกิดเรื่องที่น่าพรั่นพรึงขึ้นจริงๆ แม้มีเซียนคนหนึ่งผ่านทดสอบแสนยากลำบากจนผ่านเข้ามาถึงขั้นเซียนเปลี่ยนวิญญาณ แต่กระนั้นเหล่าผู้คนกลับพบว่าเขาเป็นเซียนขอบเขตหวี ข่าวนี้เป็นเหตุทำให้ทุกคนในโลกแห่งเซียนยุคโบราณตกตะลึงและเต็มไปด้วยความกลัว เซียนผู้นี้อาละวาดไปทั่วโลกแห่งเซียน 3,000 ปีใน 3,000 ปีนั้น เขาราวกับเป็นราชาของเหล่าเซียน หากใครทำให้เขาไม่พอใจ ก็จะโดนกวาดล้างทั้งครอบครัวและสำนัก 3,000 ปีนั้นแค่พูดชื่อเขาก็ทำให้ขนลุกได้แล้ว การคงอยู่ของขอบเขตหยีคือการฝืนกฎสวรรค์ ไม่เพียงแต่มันทำให้คนที่เป็นอมตะในการต่อสู้กับเซียนระดับเดียวกัน พลังปราณที่รวมกับขอบเขตหวีสามารถทำให้วิชาเซียนยกระดับเพิ่มขึ้นอีกอย่างมหาศาล เมื่อจุดอ่อนเดียวที่ไม่สามารถเข้าถึงขั้นสร้างวิญญาณถูกลบออกไป เมื่อใดที่เซียนขอบเขตหวีได้ผ่านขั้นผีดอกมาได้มันถึงจะเป็นหายนะที่แท้จริง ด้วยเหตุนี้เมื่อเซียนขอบเขตหวีปรากฏตัวขึ้น คนใดเมื่อนั้นจะถูกตามล่าจากเหล่าเซียนคนอื่นๆ ผู้คนขอบเขตหวีจากยุคเซียนโบราณถูกนับได้ว่าเป็นการฝืนลิขิตสวรรค์ที่แท้จริง หากเรียกหนทางฝึกเซียนแบบผิดมนุษย์ว่าเหมือนกับสัตว์ป่าเถื่อน เมื่อเทียบกับขอบเขตหวีมันเป็นได้เพียงสัตว์ที่เชื่องเท่านั้น ความจริงในยุคโบราณนั้น การศึกษาขอบเขตหวีไม่เคยหยุดนิ่ง แต่ในตอนจบหลงเหลือแต่เพียงความเข้าใจบางส่วนเท่านั้น โชคดีที่ยังหลงเหลือไว้หนึ่งคนที่ดูเหมือนจะสามารถทะลวงผ่านข้อจำกัดของเซียนขั้นสร้างวิญญาณมาได้ ด้วยขอบเขตหวีหลงเหลือเหล่าเซียนขอบเขตหวีทั้งหมดรุ่นสุดท้ายไว้ที่ขั้นผลิดอก บันทึกเกือบทั้งหมดเกี่ยวกับขอบเขตหวีได้สูญหายไปเกือบชั่วอายุคน ปัจจุบันนี้เหล่าผู้คนไม่รู้แม้กระทั่งวิธีการเข้าถึงหรือได้รับข้อมูลพวกนี้เลย มีเพียงหอสมุดของสำนักขนาดใหญ่ ในแคว้นเซียนอันดับสูงเท่านั้น ถึงจะมีรายละเอียดของขอบเขตจี้อยู่บ้าง ณ ชั่วเวลาหนึ่งในยุคโบราณ เซียนอัจฉริยะคนหนึ่งได้เกิดในแคว้นนิพพาน เมื่ออายุได้10 ปี เขาก็ได้เข้าถึงขั้นแตกหน่อ และสำนักเขาก็ถูกกวาดล้างโดยสำนักอื่น 5 ปีต่อมาได้มีเซียนลึกลับผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้น ภายใน1 เดือน เขาได้สังหารเซียนนับหมื่นคน ด้วยขั้นผลิดอกระดับต้นเท่านั้น สายโลหิตย้อมทั่วทั้งท้องฟ้า ไม่เพียงแต่เขาสามารถสังหารเซียนคนอื่นในระดับเท่าเทียมกันกับเขาได้ง่ายๆ แต่เขายังกระทั่งได้สังหารเซียนขั้นสร้างวิญญาณได้อีก ในตอนสุดท้าย สำนักดั้งเดิมและสำนักมารได้รวมตัวกันส่งเซียนขั้นเปลี่ยนวิญญาณคนหนึ่งออกมา และสุดท้ายก็ได้จบชีวิตเขาลง กาลก่อนนั้นแคว้นวาลีกระจ่างได้ถูกทำลายย่อยยับและราชาของแคว้นได้เข้าไปในสำนักแห่งหนึ่ง30 ปีถัดมาเขาก็ออกมาและสังหารเซียนทุกคน ไม่ว่าจะบุรุษหรือสตรีชราหรือผู้เยาว์เขาก็สังหารทั้งหมดในเวลาเพียง7 วันก็ไม่มีเซียนหลงเหลืออยู่ในแคว้นวาลีกระจ่างกระทั่งสำนักตัวเองก็ไม่เหลือรอดโลหิตได้ย้อมผืนปฐพีของแคว้นวาลีกระจ่างเป็นสีแดงเพียงเมื่อเซียนของแคว้นระดับสูงได้เตรียมตัวกันเพื่อสังหารเขาเลือดในแคว้นวาลีกระจ่างก็ได้ระเหยออกใช้เลือดเพื่อสังหารศัตรูราชาได้หายตัวไปท่ามกลางความโกลาหล บางคนก็เชื่อว่าเขาได้รับผลกรรมที่ทำไว้แล้วจุดสำคัญที่เชื่อมโยงกันก็คือเซียนทุกคนที่กล่าวถึงนั้นเป็นขอบเขตวี่ขณะที่วิธีการเข้าถึงขอบเขตวี่นั้นไม่มีใครทราบบางคนก็เชื่อว่าพวกเขาต้องเจอการเปลี่ยนแปลงบางอย่างและบางคนก็เชื่อว่าพวกเขามีสมบัติเซียนเหมือนกันทั้งหมด ด้วยมรดกสืบทอดของสมบัตินั้นเมื่อมันยอมรับก็อาจจะให้เจ้าของได้เข้าถึงขอบเขตวี่ได้มีการคาดเดาต่างๆนานาแต่โลกเซียนยุคโบราณกลับเริ่มเลือนหายไป รวมถึงข่าวลือทั้งหมดก็ตายจากไปด้วยเช่นกัน ไม่มีใครรู้ว่าขนาดนี้ในแคว้นเซียนอันดับ3นามว่าแคว้นเจ้าแคว้นแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครให้ความสนใจในสถานที่เล็กๆที่เรียกกันว่าหุบเขาจูหมิงเซียนคนหนึ่งนามว่าหวังหลินกำลังเดินทางไปสู่หนทางแห่งขอบเขตวี่ที่แท้จริง หากเถิงห้าวหยวนรู้เรื่องทั้งหมดนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะไม่เป็นคนเร่งปฏิกิริยาการกำเนิดของเซียนขอบเขตวี่เด็ดขาดหวังหลินคุกเข่าหนึ่งลงพื้นทุกๆสิ่งในระยะ10 เมตรได้กลายเป็นน้ำแข็งบนหน้าอกเขาลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าเปล่งประกายสีดำอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนขณะที่มันเคลื่อนย้ายและลอยขึ้นไปเหนือศีรษะเขา เถิงห้าวหยวนใช้ความสัมพันธ์ของหวังหลินและครอบครัวของเขาเพื่อส่งข้อความเข้าไปในจิตใจเขาข้าจะรอเจ้าข้างนอกหุบเขาจูมิ่งหากเจ้าไม่ออกมาเมื่อเวลาที่หุบเขาเปิดเมื่อนั้นข้าจะทำลายธงวิญญาณและวิญญาณครอบครัวของเจ้าจะหายไปตลอดกาลสองบุรุษและหนึ่งสตรีจากสำนักเทียนเต้าวิ่งหนี ทันใดนั้นพวกเขาหยุดกึกห่างไป10 เมตรเพราะว่าพื้นดินปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งที่ทำให้หัวใจแต่ละคนรู้สึกแน่น เด็กหนุ่มที่อยู่ใจกลางน้ำแข็งน่ากลัวอย่างยิ่งรัศมีแห่งการทำลายล้างนั้นได้ทำให้กระทั่งเขาที่อยู่ขั้นสร้างลำต้นระดับกลางขนลุกหลังจากคิดเพียงนิดเดียวเซียนขั้นสร้างลำต้นระดับกลางก็ตัดสินใจได้เขาโบกแขนและพูดขึ้นถอยเพียงเขาต้องการจะหนีสตรีคนเดียวในกลุ่มได้จ้องลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าเหนือศีรษะหวังหลินและพูดขึ้นศิษย์พี่ใหญ่ลูกปัดนั่นดูคล้ายๆกับ บุรุษคนหนึ่งพูดขึ้นนี่มันลูกปัดที่ท่านบรรพชนได้เล่าให้ฟังเดี๋ยวไม่สิรอยบนลูกปัดมันแตกต่างกันลูกปัดที่ท่านบรรพชนแสดงนั้นมีรอยก้อนเมฆแต่ลูกปัดนี้มีรอยใบไม้เซียนขั้นสร้างลำต้นระดับกลางจ้องมองเขาเข้าไปดูใกล้ขึ้นและยิ่งเคร่งเครียดขึ้นทันทีในไม่ช้าความโลภก็กลืนกินจิตใจนอกจากลายบนลูกปัดแล้วทุกอย่างได้ตรงกันกับที่ท่านบรรพชนแสดงให้ดูคุณค่าของลูกปัดนี้ปรากฏขึ้นในความคิดทันทีใครนำไปแลกจะได้รับสมบัติขั้นเซียนเปลี่ยนวิญญาณสำนักจะได้รับหุ่นเชิดระดับขั้นเปลี่ยนวิญญาณและอันดับแคว้นเพิ่มขึ้น1อันดับเซียนขั้นสร้างลำต้นระดับกลางพูดขึ้นอย่างเด็ดขาดไม่ว่ามันใช่หรือไม่ใช่เราควรจะเอามันมาสตรีในกลุ่มหยิบหยกสื่อสารออกมาและกำลังจะส่งข้อความออกไปแต่เซียนขั้นสร้างลำต้นระดับกลางได้หยุดเธอไว้และกระซิบขึ้นแม้ว่าเขาจะประหลาดแต่หากเราทั้งสามร่วมมือกันข้าเชื่อว่าสามารถสังหารเขาได้แน่ๆหากเจ้าบอกคนอื่นไปว่านี่เป็นลูกปัดของจริงเมื่อนั้นชื่อเสียงจะไม่ได้เป็นของเราแน่เหมือนกันหากเราผิดพลาดและสร้างเรื่องยุ่งยากเราจะโดนตำหนิเจ้าโง่หรือไงหญิงสาวจ้องมองเขาลังเลเล็กน้อยจากนั้นนำหยกสื่อสารกลับไปทั้งสามคนหยิบสมบัติเซียนออกมาทันทีและใช้มันโดยไม่ต้องพูดเวลาเดียวกันหวังหลินก็ลืมตาขึ้นดวงตาไม่ปรากฏรอยเลือดอีกต่อไปมันใสราวกับน้ำจิตสังหารได้ไหลทะลักออกมาจากร่างกายเมื่อมันปรากฏขึ้นพลังปราณในร่างกายก็เคลื่อนไหวผลลัพธ์แรกของขอบเขตวี่ที่แสดงให้เห็นชัดก็คือการต่อสู้กับเซียนที่อยู่ระดับเดียวกันขอบเขตวี่เป็นอมตะเมื่อจ้องทั้งสามคนหวังหลินสะบัดแขนคาหนึ่งแสงสีน้ำเงินกระพริบน้ำแข็งบนพื้นดินเคลื่อนไหวไปรอบคนทั้งสามทันที สีหน้าและท่าทางของพวกเขาถูกหยุดไว้ก่อนจะเกิดปฏิกิริยาอะไรได้ หวังหลินยืนขึ้น เขายื่นมือขวาออกไปรับลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า หลังจากนั้นก็หยิบมันกลับไปในหน้าอกและเคลื่อนที่ผ่านคนทั้งสาม เสียงน้ำแข็งปิแตกได้ยินขึ้นบนน้ำแข็งที่ปกคลุมคนทั้งสาม หุ่นน้ำแข็งพังทลาย และทั้งสามก็กลายเป็นศพ หวังหลินเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ ผ่านหุบเขาจูมิ่ง ด้วยกระบี่เหิน ชายหนุ่มคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นโดยไม่เอ่ยคำใด เขาชี้นิ้วไปที่หวังหลิน และกระบี่เหินก็พุ่งเข้ามาหาเขา หวังหลินไม่หยุดเคลื่อนไหว ขณะที่กระบี่กำลังจะแทงเข้าล่าง น้ำแข็งได้ปรากฏด้านหน้ากระบี่ และในพริบตาเดียว กระบี่เหินก็ถูกแช่แข็ง ชายหนุ่มตกใจทันที และรีบถอยกลับ เดิมทีเขาเห็นว่าหวังหลินมีเพียงคนเดียว และอยู่ที่ขั้นสร้างลำต้นระดับแรกเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงมาที่นี่เพื่อสังหารหวังหลิน และขโมยสมบัติเซียน แต่เขาไม่คาดว่าหวังหลินกระทั่งไม่เคลื่อนไหว เพียงทำลายกระบี่เขา เขาตื่นตระหนก มีเพียงความคิดเดียวในหัวก็คือวิ่ง แต่ก่อนที่เขาจะได้ก้าวเท้า ลำแสงสีเขียวสายหนึ่งได้ผ่านไป กระบี่เล็กทะลุหน้าอกเขาไป ร่างกายกลายเป็นน้ำแข็งและหล่นลงกับพื้น ตลอดเวลานี้หวังหลินยังไม่ได้หยุดสักวินาทีหนึ่งวันผ่านไปที่แห่งหนึ่งในหุบเขา ผู้คนจำนวน8คนจากสำนักมารและสำนักดั้งเดิมกำลังสู้กันอีกด้านหนึ่ง ก็มีคนกำลังดูเขาเช่นเดียวกัน ขนาดเดียวกันนั้นร่างหวังหลินก็เดินออกมา เขาเดินไปที่หน้าราวกับไม่เห็นคนอื่นๆ เหล่าคนที่กำลังดูอยู่นั้น ชายวัยกลางคนจากสำนักมารขมวดคิ้วขึ้น เขาโยนยันเซียนสายฟ้าตรงไปหาหวังหลินอย่างไร้คำพูด ทันใดนั้นสายฟ้าปรากฏขึ้นบนฟากฟ้าและปะทะเข้ากับหวังหลิน เมื่อมันกำลังจะโจมตีเขา น้ำแข็งก็ปรากฏขึ้น มันสามารถแช่แข็งกระทั่งสิ่งของที่สัมผัสไม่ได้อย่างสายฟ้า ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนหยุดสู้กัน ขณะที่จ้องหวังหลินอย่างตกตะลึง ที่กำลังเดินเข้ามาหาพวกเขาโดยไม่เปลี่ยนสีหน้า ในไม่ช้า หน้าอกของชายวัยกลางคนที่โยนยันเซียนออกมา ก็ได้ส่องแสงสีเขียว จากนั้นทั่วร่างกายเป็นน้ำแข็งและเสียชีวิตทันที ทุกคนตกตะลึง ก่อนที่จะตั้งตัวได้ หวังหลินก็มาถึงด้านหน้าพวกเขาเรียบร้อยแล้ว เขายืนอยู่ด้านหน้าคนสี่คน ก่อนที่ทั้งสี่นั้นจะได้พูดอะไร พวกเขาเห็นแสงสีฟ้า และทั้งสี่ก็กลายเป็นน้ำแข็งตามมาด้วยเสียงฝีเท้าของชายวัยกลางคนขณะเดียวกันทุกคนได้ถอยมาด้านข้างและศิษย์ชุดขาวคนหนึ่งคำนับและพูดขึ้นไม่ทราบว่าสหายเซียนมาจากสำนักไหนข้าเป็นศิษย์จากสำนักหยวนเทียนนามว่าโจกวนหวังหลินเมินเขาและก้าวเดินไปข้างหน้าต่อไปทุกคนเคลื่อนไหวออกจากเส้นทางเขาขณะที่หวังหลินเดินออกไปได้100 เมตรจากฝูงชนศิษย์ผู้เยาว์คนหนึ่งจากสำนักมารจ้องไปที่หวังหลินและเยาะเย้ยในใจเจ้าสังหารศิษย์พี่ข้าข้าจะจำเจ้าไว้หวังหลินหยุดกึกทันทีเขารู้สึกจิตสังหารอันแข็งกล้าจากด้านหลังเขาหันกลับไปและจ้องไปที่ศิษย์สำนักมารอย่างเยือกเย็นภายใต้การจ้องของหวังหลินศิษย์คนนั้นรู้สึกว่าทั้งร่างกายภายในและภายนอกเยือกเย็นราวกับน้ำแข็งเขารีบก้มศีรษะลงต่ำทันทีไม่กล้าจ้องหวังหลินเซียนทุกคนที่เห็นสายตาเขาต่างสูดหายใจเย็นเฉียบสายตาคู่นั้นราวกับคนที่ตายไปแล้วและเต็มไปด้วยจิตสังหารใครก็ตามที่เห็นสายตาเขาจะรู้สึกว่าร่างกายตัวเองหนาวสั่นหลังจากจ้องเหล่าเซียนเล็กน้อยหวังหลินก็หันกลับและเดินหน้าต่อไปแสงสีเขียวกระพริบขึ้นปรากฏบนหน้าอกศิษย์คนนั้นเขาเลือดท่วมปากและหล่นลงกับพื้นร่างกายเป็นน้ำแข็งทันทีกระทั่งเลือดที่เขาละไอออกมาก็กลายเป็นน้ำแข็งก่อนที่เขาจะกระแทกกับพื้นดินไม่มีใครกล้าสูดหายใจลึกและหลังจากหวังหลินจากไปก็ไม่มีใครต้องการต่อสู้อีกต่อไปและกระจัดกระจายไปทั้งหมดเช่นนี้หวังหลินได้ท่องผ่านมาถึงหุบเขาจูมิ่งหากใครลุกลานเขา เขาก็จะแช่แข็งมันด้วยการสะบัดมือคาหนึ่งแม้กระทั่งเซียนขั้นสร้างลำต้นระดับปลายก็ไม่สามารถต่อต้านได้หลังจากเขาสังหารไปไม่กี่คนพวกทั้งหมดก็วิ่งหนีหายไป เวลาผ่านไป3 วันจำนวนของเซียนที่ตายโดยฝีมือหวังหลินมีจำนวนนับไม่ถ้วน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ